ยายหลานจะไปกางเต็นท์แคมปิ้งกันที่ในเขตสระบุรีที่ไหนยังไม่รู้ เป็นคลิปแรกของหนาวนี้ หลังจากที่เราไม่ได้ไปกางเต็นท์กันมาห้าเดือนกว่าแล้ว โอเคไหมมูลิน โอเค แล้วปลายเดือนพฤศจิกายนนี้เราก็จะไปเที่ยวเหนือกันอีก ติดตามไปกันแล้วนะครับ นี้เราเอาลุงฟอร์จูเนอร์ออกนะครับ มาแล้วคุณยายคุณหลานมาแล้ว ครับ เขตแก่งคอยสระบุรี เขาเรียกว่าชะอม เส้นทางนี้เราคุ้นเคยมาก เพราะเรามาบ่อย วันนี้เราก็มาเปิดคลิปฤดูหนาวปีนี้ที่นี่นะฮะ เดี๋ยวดูกันซิว่าเราจะพักที่ไหน ภรรยาและหลานๆเลือกที่นี่นะครับ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
บ้านสวนคนรักป่า
บ้านสวนคนรักป่า
โอ้ยมีหนึ่งเต็นท์
บ้านสวนคนรักป่านะครับ
มีหนึ่งเต็นท์ค่ะ
โอเค เปิดคลิปฤดูหนาวปีนี้ที่นี่นะครับ
เรา
ถึงแล้วครับ วันนี้เราจะกางบนนั้น
งัวลงมาทำไม ไม่มีมดแดงแล้วมั้ง ไม่เป็นไรเขาก็ไม่ได้มารบกวน พอดีเอาเต็นท์เล็กมาก็เลยอย่ากางตรงนี้รอบที่แล้วมากางนู่น เหมาลานคนเดียว
มีแล้วหนึ่งเต็นท์ มุลิน มุลินจ๋า มุลินกลับมาเล่นชิงช้าอีกตรงนี้อีกแล้ว ปีนี้
ถือโทรศัพท์ให้หนูหน่อย
น้ำก็แรงพอสมควร เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะเล่นน้ำกัน
ตาหนูจะลงไปจับน้ำ
โอเค
จะเล่นเรามา ไว้จะจับน้ำได้ไหม โอ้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 เดี๋ยวเรา
เต็นท์เสร็จแล้ว เรากางบน โต๊ะ ที่เขา สร้างต่อมาจากต้นไม้เผื่อฝนตกฝนตก พื้นจะได้ไม่เปียก เล่นน้ำขึ้นน้ำเล่นน้ำเล่นเล่นลงลง อากาศก็เย็นพอสมควร หน้าเต็นท์ อุปกรณ์เครื่องใช้เอาลงแล้วแต่ว่ายังไม่ได้จัดนะครับ เดี๋ยวค่อยจัด บรรยากาศห้องน้ำ ห่างที่เราอยู่ประมาณห้าสิบกว่าเมตร ตรงนั้นมีสองเต็นท์มาด้วยกัน วันนี้มีสามเต็นท์รวมเต็นท์เราด้วย บรรยากาศห้องน้ำของผู้ชายมี มีห้องน้ำอยู่ สี่ห้องห้องอาบน้ำสองห้อง บรรยากาศรอบๆ เป็นสไลเดอร์ ที่ให้เด็กเล่นน้ำตอนนี้ยกขึ้นมาแล้วมันชำรุด แค่ไม้นอนสบายฝนตกก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าพื้นล่างคงจะไม่เปียก สถานที่เรียบร้อยแล้วกางโต๊ะแล้วโต๊ะนี้ พับม้วนได้ รวมทั้งเก้าอี้ตายายหลาน น้ำสนุกมากไม่ยอมขึ้นแต่เราต้องไปซื้อกับข้าวก่อน นั่น มีความสุขเชียวแหละสาวน้อยมุริน กางเต็นท์เสร็จแล้วเราตาหลานกำลังจะออกไปซื้อกับข้าวตลาดนัดวันนี้เราจะไปเดินตลาดนัดกันนะครับ ลงไปซื้อของเดี๋ยวเราจะไปแวะตลาดนัดกัน อากาศตอนเย็นๆ ตอนห้าโมงกว่า ถึงแล้วครับตลาดนัดเล็กๆ มีคนละครึ่งด้วย
ทำไมปัญหาเยอะจังเธอเนี่ย
มีคนละครึ่งไหมมีไหม
มีคนละครึ่ง
มีนะ
มันไม่ได้มาทำอะไรให้เลยนะ
อืม
เหรอคะ ยำมาม่าเอาไหมจะเอาอะไร เอาไหนอีกอันนึงกินไหม ไม่ได้กินหรอ
ไก่
ตาเดี๋ยวค่อยถ่ายไปสัก
ไม่หน่อย
บริการแร่ด้วยเหรอ
ของตลาดนัดกันเสร็จแล้วเราเตรียมตัวที่จะไปซื้อเครื่องดื่มต่อ รอคุณยายก่อนคุณยาย กำลังจะกลับ คุณยายซื้อเยอะมากวันนี้ ห้าโมงครึ่งแล้วเต็นท์เรายามเย็น ค่ำคืนวันนี้นะครับไก่
ต้มปลา
ต้มน้ำปลาปลาดุก อันนี้คอหมูย่างอันนี้ซอยจุ
คอหมูย่าง ซอยจุ
และนั่นก็เป็น
ข้าวญี่ปุ่น
ข้าวญี่ปุ่นให้หลานนะครับ โอเคค่ำคืนวันนี้ณจุดกางเต็นท์ บ้านสวนคนรักป่าชะอมสระบุรีแก่งคอย ของสาวน้อยมุรินที่คุณตาพาออกมากางเต็นท์นะครับ อันนี้ซึบเซิร์ฟคลิปแรก อ่าตรวจ ตรวจดูความพร้อมนะปลายเดือนนี้เราจะไปถึงเชียงใหม่กันนะครับ ขอติดตามเรานะครับ ตรงข้ามเป็นจุดกางเต็นท์แก่งลานลักนะฮะ ตรงข้ามกับเราหนึ่งเต็นท์เหมาลานเลย หน้าเต็นท์เราเป็น ที่นั่ง รับประทานอาหาร ในตอนกลางวันเป็นซุ้ม พ้นจากซุ้มไปก็เป็นสายน้ำยามค่ำคืนบรรยากาศดีมาก วันนี้มีทั้งหมดสี่เต็นท์รวมเต็นท์เราด้วย หลานกับภรรยาไปเข้าห้องน้ำ ตอนนี้ ยี่สิบสี่ องศาครับ สบายสบาย เต็นท์ของเรา คุณยายปูเต็นท์ ปูที่นอนนอนอุ่นมาก ยายหลานคนเล็กเขาโทรหาหลานคนใหญ่ที่วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์เขามีความสุขกัน
ทำไมยายเล่นไม่ได้อ่ะ ไหนยายทำไมเล่นไม่ได้อ่ะลูก
นี่ประมาณสองทุ่มแล้วครับ ยี่สิบศูนย์น หลานสาวนอนไม่หลับ มาเล่นชิงช้าห่างจากเต็นท์ประมาณหนึ่งเมตร นี่หลานสาวเล่นชิงช้าตอนกลางคืน แต่งชุดนอนด้วย สาวนอนไม่หลับสองทุ่มมาเล่นชิงช้าคุณตานั่ง กินเครื่องดื่มสบายๆรีแลกซ์ แรกในหนาวนี้ที่บ้านสวนคนรักป่านะครับ เรามา เปิดทริปเช็คของ เช็คเต็นท์นะฮะเพราะว่าปลายเดือนนี้เราจะขึ้น เชียงใหม่ ติดตามไปกับเรานะฮะสำหรับปลายเดือนนี้ ครับช่วงนี้เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกากว่าๆหรือสองทุ่มกว่าๆนะฮะเราจะปิดคลิปคืนนี้ กันด้วยนั่งชิลๆสบายๆกับ บรรยากาศ ยี่สิบสี่ องศาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับ